สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบกับตาทิดคำทำข่าวคือเก่าครับมื้อนี้มาไกลครับพี่น้องครับตะเลิดตะเลยมาถึง หัวหินนะครับเลยหัวหินมาแล้ว กำลังจะไปต่อที่ปราณบุรีนะครับ ก็เผอิญว่ามาเจอถนนเส้นหลักมีความแปลกพิสดารตรงที่ว่า ถนนเส้นหลัก ของภาคใต้ เป็นเลขตัวเดียวนะครับหมายเลขรหัสทางหลวงแผ่นดินหมายเลข4มันเป็นถนน2เลนอยู่เลยครับพี่น้องครับก็เลยอยากจะให้ดู ว่ามันเป็นไปได้เหรอ ถนน2เลน ถนนหลักของประเทศเชื่อมต่อภูมิภาคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะครับพี่น้องครับเลยบ้านเขาเต่ามาก็จะเจอโค้งนะครับ แล้วก็กิโลเมตรที่233ครับ กิโลเมตรที่233ก็จะเป็นโค้งนะครับ233บวก300ครับ400ครับ500 233บวก600และ233บวก700ครับเนี่ยครับ ถนนก็จะรวบมาเป็น2เลนนะครับสวนกันไปกลับ ก็เป็นเหมือน local road นะครับเพราะว่า รถส่วนใหญ่ที่สัญจรไปมาก็จะเป็นรถภายในท้องถิ่นนะครับเชื่อมกัน วิ่งเชื่อมโยงระหว่างหัวหินกับ ปราณบุรีนะครับ ปราณบุรี ตรงนี้ก็จะเป็นแค่ขยายผิวจราจรในเขตชุมชนนะครับแต่จริงๆถนน หมายเลข4ทางหลวงแผ่นดินเพชรเกษมเนี่ยยังเป็น2เลนอยู่นะครับ เราจะไปตามดูว่าระยะทางมัน สั้นยาวแค่ไหนนะครับ ไม่น่าเชื่อว่า ทางหลัก ทางสายเมนสายประธานเชื่อมระหว่างภูมิภาคของประเทศ เชื่อมระหว่างประเทศด้วยนะครับเพราะว่าเท่าที่ทราบนี้ เพชรเกษมนี่ยาวไปถึงด่านพรมแดน สะเดาเลยนะครับ ชายแดนรัฐ เคดาของ มาเลเซียครับ ยังเป็น2เลนอยู่เลย เห็นแล้วก็แปลกใจ ก็เลยอยากจะเอา คลิปเอาภาพมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข4ถนนเพชรเกษม ผมไม่แน่ใจว่าเริ่มต้นที่ไหนนะครับแต่เท่าที่รู้นี่ก็คือ จากวงเวียนใหญ่เลยนะครับกิโลศูนย์ แต่เหมือนกับสืบค้นในอินเทอร์เน็ตนะครับ เหมือนจะเริ่มต้นแถวอ้อมน้อยนะครับไม่แน่ใจ แต่ก็เป็นทางหลวงเส้นที่เรียกว่า ใช้รหัส4นะครับ แต่กินพื้นที่ในพื้นที่ภาคกลาง ซึ่งเป็น เขตที่ใช้ รหัสทางหลวงเป็นเลข3นะเยอะมากนะครับผ่านหลายจังหวัดก็คือตั้งแต่กรุงเทพออกมานครปฐม ราชบุรีเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์เนี่ยครับเขตภาคกลางทั้งนั้นเพราะนั้นจะเห็นว่าเส้นทางเส้นนี้มี ทางหลวงแผ่นดินสายย่อยๆหมายเลข3เชื่อมอยู่เป็นจำนวนมากครับเนี่ยครับ เรามาถึงส่วนนี้มีป้ายก่อสร้างนะครับเป็นอะไรเอ่ย ยังไม่ถึงแยก ที่เลี่ยงเมืองหัวหินมาบรรจบนะครับ ป้ายก่อสร้างอ๋อน่าจะเป็นการสร้าง ต่อเติมสะพานครับ ขยายเขตสะพานเนี่ยครับ ตรงสะพานข้างหน้านี่ครับ สะพานข้างหน้านี้ มันมาถึงกิโลเมตรที่เท่าไหร่เนาะ สะพานข้างหน้านี้สะพานข้าม สายเลี่ยงเมืองนะครับที่มาจากเพชรบุรีมาจากชะอำนะครับ ที่เขาเรียกว่าเลี่ยงเมืองหัวหินนะครับ สาย37ครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข37กม237ครับ237เพราะฉะนั้น ก็ เป็นระยะทางอยู่ประมาณ3กิโลเศษๆครับ จาก233บวก700มาจนถึง237เป็นระยะทางประมาณ3กิโลกับ300เมตรนะครับ เนี่ยครับช่วงที่ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข4ถนนเส้นหลักเพชรเกษมเนี่ยครับ ยังคงเหลือเป็น2เลนนะครับ พี่น้องก็จะได้รับรู้รับทราบพร้อมกันนะครับนี่ครับพี่น้องให้ดูทั้งไปทั้งกลับเลยแล้วกัน ผมอยู่บนสะพานข้าม3แยกที่ ตัดระหว่างทางหลวงแผ่นดินหมายเลข4ครับกับ ทางเลี่ยงเมืองหัวหิน หมายเลข37นะครับ ลงจากสะพานแล้วก็เนี่ยครับเป็นถนนเพชรเกษม ซึ่ง ยังคงเป็น ถนน2เลนนะครับ ส่วนอื่นๆเป็น4เลนเป็นอย่างน้อยทั้งหมดนะครับตลอดเส้นทางถ้าตามดูใครจะตามดูก็ได้นะครับ ผมว่า ถนนหลักสายเมนของประเทศเนี่ย เป็น4เลนกันหมดแล้วแต่ตรงนี้นะครับตรงนี้ช่วงระหว่างกิโลเมตรที่ 7ย้อนไปจนถึง233บวก700นะครับ ยังเป็นถนน2เลนอยู่ครับอยู่ในแหล่งความเจริญเมืองท่องเที่ยวหัวหินปราณบุรีเนี่ยครับ ไม่ได้แปลกใจแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีเส้นที่เขาใช้ เป็นเส้นในการเดินทางหลักก็คือ เลี่ยงเมืองหัวหินนะครับเป็นสาย37นะครับอยู่แล้วแต่ก็ คือมันไม่น่าเชื่อว่ามันยังเหลือนะครับก็เลยอยากจะถ่ายทำมาให้พี่น้องได้รู้ได้รับทราบร่วมกันว่า ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข4ยังคงมีช่วงที่เป็น2เลนวิ่งสวนไปกลับนะครับและก็ เป็นลักษณะของ รถท้องถิ่นเป็นส่วนใหญ่นะครับ local road นะครับที่เราเรียกกันนะเพราะว่าสายเมนหลักเนี่ยกลายเป็นสาย37นะครับ คล้ายๆว่า เหมือนกับถนนพหลโยธินนะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข1เนี่ย ก็จะมีเส้นหลักคือ สาย11นะครับที่ตัดใหม่แล้วก็ตรงกว่านะครับ รวมทั้งเส้น117หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะครับ ที่เคยใช้ เพราะว่าเป็น พหลโยธินเดิมนะครับตัดเพื่อนำความเจริญไปสู่บ้านเมืองนะครับ ถนนที่ตัดในครั้งก่อนๆเนี่ยมีความมุ่งหมายเพื่อ การเชื่อมโยง ระหว่างเมืองที่เปลี่ยนจากเดิมนะครับเราใช้ยานพาหนะทางน้ำก็คือเรือกันเป็นส่วนใหญ่นะครับ พอมีถนนมาถนนก็ต้อง เอาเมืองเป็นหลักนะครับเอาเป้าหมายคือตัดผ่านเมืองให้มากที่สุดไม่ได้คำนึงถึงการเดินทางในระยะทางไกลนะครับเพราะฉะนั้น เส้นที่ตัดมาหลังๆเนี่ย เป็นเส้นทางรองก็จริงนะครับแต่ว่ามีความ ตรงนะครับตรงย่นระยะเวลาในการเดินทางมากกว่าเพราะฉะนั้น ก็กลายเป็นเส้นหลักในการเดินทางของพี่น้องประชาชนนะครับ อันนี้ก็ คงเช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากหัวหินนี่ก็เป็นเมืองท่องเที่ยวแออัดนะครับอีกทั้งยังเป็น ที่ตั้งของ ตำหนักของในหลวงซึ่งเมื่อก่อนท่านเสด็จบ่อยนะครับ ก็ทางผู้มีอำนาจเกี่ยวข้องก็เลยมีดำริที่จะตัดถนนนะครับ ให้การจราจรไม่ต้องไปแออัดยัดเยียดอยู่ในเมืองหัวหินนะครับ นี่ก็คือที่ไปที่มานะครับ เอาละครับเราผ่านจุดที่จาก2เลนไปกลับเป็น4เลนแล้วเพราะฉะนั้นก็ ให้ดูกัน แต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามครับทุกท่านสวัสดีครับ